The sun goes down, the stars come out.
ก็สวัสดีครับผม Max Covid20 ก็มาอยู่ที่ นางงิ้วเลย
Dan Solid.
ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
โอเปร่าอะไร เงียบกิ๊บ ต้องซื้อไหมเนี่ย ซื้อเปล่า ต้องซื้อใช่ไหมครับ บอกมาสิต้องซื้อใช่ไหม ไม่จ่าย ได้ทรงติงด้วย ทรงติงต่อได้เด็ก โอ้เต็งแถวเลย14 บาท วาย2ตัวไม่ได้ช้า ซื้อเลยสิครับ ดูทำไมล่ะจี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  ไปรับชมประความบันเทิงครับผม อยู่ทุน166 บาท อะไรทง1อัน โบกวายไป อะไรทงแดงอีก1อัน โบกทงแดงไปลูก คูณ2ไป คุณผู้หญิงเอ้า นี่คนละคนกัน ว้าวแล้วนี่ว้าวแล้ว1หน้ากาก เด็กกับหน้ากากคนแก่ เฮ้ย อยู่ทุนไง รองเท้ามา ทุนก็ไม่อยู่ครับ ทุนก็ไม่อยู่นะจ๊ะ โหดร้ายมากเลย บักคิวว่าไงบักคิว ไม่มีบักคิว ตัวเจ น่ะคิวมาแล้วคันนี้ เอามาไป งงเลยไวเกิน หน้ากากมาสิ มันคิวมาเยอะ บักคิวมาไหมคะเนี่ย ไม่มาเลยบักคิวกู เจ ส่งติ่งเลย ลองส่งติ่งมา หน้ากากเด็กไม่ใช่เอาโบราณก่อน บักคิวไหมบักคิวไม่ยอมมาไหม เนี่ยมันปั่นเราไหนไหม ลูกข่างท่านฟ้า ไม่ได้ใช้อีก โอ้โหเฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย กูจะตายอ้อกูจะตาย ผู้หญิงมาสิ ไม่ต่อกันอีก เจ โอ้โหมึงขอได้ บักคิวอ่ะเขาเนี่ยมาไหมไม่มาอีก โอ้บักคิวนี่มัน อย่าโผล่ให้กูเห็นนะบักคิว มาพูดหยอก ถ้าเจมาบันเทิงเลย โอกาส ผู้หญิง30 ตาว่าไป มา ไม่มีเลย รุ่นหนึ่งรอบ ลงเกิด หน้ากากมาสิลูก ลงเปิดโทโบแล้ว ตัวเอว่าไง2 เอ 2ตัวดิ เอ 2ตัวของ2ตัว บักคิวมาไหมมาขอเนี่ย ไม่มาอีกเห็นไหม คิวมันกวนตีนนะ ตัวเจ ลงสักทีลูก คิว2ตัว เอ 2ตัวไม่ให้เลย ไม่สักตัว เจว่าไง เจก็ไม่ให้ เจก็ไม่ให้อีก มาสิแน่จริงอะ ไม่มาเลย โอ้โห ลูกข่างกระทานฟ้า ลูกข่างกระทานฟ้า โอ้วาย ลูกข่างกระทานฟ้า สุดท้ายอะ มาหุบตามด้วย ลงตีนลองตีนไม่ออกเลย ได้แต่เจต่ออยู่ เดี๋ยวรองเท้าออกไหม บักคิวมาอีกแล้ว คิวสองตัวไม่มาเลย รองเท้า บักเจสองตัว บักเด็กน้อยมันก็เป็นผู้หญิงรถ รองเท้า ดูสแกตเตอร์ ลงมาสองตัวจะเด็ดไหมเวลาขอ ให้ลงมาตัวเดียวยังไม่ลงหมื่น ตอนนี้แม่งลงมาสองตัวเพื่ออะไรสองตัวที่ ไม่มาสักตัว โอ้โหดูเจ เด็กน้อย ดู เป็นผู้หญิงลูกข่าง สุดท้าย ก็จบคลิปครับไม่แตกครับ